สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เคยได้ยินประโยคนี้กันไหมคะ คิดจะพักคิดถึง KitKat
เคย
โอ้โห ทีนี้งงกันไหมว่าทำไมเวลาเราจะพักเราถึงต้องกิน KitKat KitKat เกี่ยวอะไรกับการพักผ่อน ช็อกโกแลตเกี่ยวอะไรกับความสุข ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องช็อกโกแลตค่ะว่าทำไมเรากินช็อกโกแลตแล้วถึงอารมณ์ดีนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องช็อกโกแลตกันเรามาพักกันก่อนไหมคะ จริงๆแล้วจะบอกว่าต้องกดติดตามวิวครบทุกช่องทางก่อนนะคะ ติดตามแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ โอเค พร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องกินช็อกโกแลตแล้วมีความสุขเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยพอกินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขจริงๆ แต่หลายคนนะคะก็มาเถียงบอกว่าเฮ้ยไม่จริงมันต้องเป็นแผนการตลาดเลยแน่ๆ คือมันแค่แบบรู้สึกไปเองก็แค่อยากกินช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงป่ะตั้งแต่เด็กแล้วนะ แค่นึกภาพแบบว่าตัวเองเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อ KitKat มาสักห่อหนึ่งซึ่งมันจะไม่ใช่ห่อแบบนี้แต่ก่อนมันจะเป็นห่อที่เป็นกระดาษไขขาวๆใช่ไหมแล้วมีฟอยล์หุ้มอะแค่นึกภาพว่าซื้อมานะแล้วก็หยิบขึ้นมาแบบนี้นะแล้วหัก โอ้โห แค่นี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วอะอย่างไรก็ดีนะคะ จริงๆ แล้วมันมีงานวิจัยนะคะ ที่รองรับเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตแล้วก็ความสุขอยู่ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะวิวไปค้นมาจากหลายที่มากๆ เลยค่ะ แต่ว่า 2 ที่หลักๆ ที่วันนี้จะนำมาอ้างอิงนะคะ ก็คือ 1 Australian Academy of Science นะคะ แล้วก็ 2 เว็บไซต์ Sutter Health นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์รวมบทความเกี่ยวกับสุขภาพของนักศึกษาที่เบิร์กลีย์นะคะ จากการที่ไปค้นมาแล้วนะคะ ก็พบว่าเฮ้ยช็อกโกแลตกับความสุขอะมันเกี่ยวข้องกันจริงๆ ดังนั้นวันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หลายๆคนเนี่ยนะคะเขาเรียกช็อกโกแลตว่า love drug happiness drug หรือว่า pleasure drug เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะ มีความสุขแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นค่ะ ซึ่งความรู้สึกนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ความรู้สึกเกินจริงเลย เพราะว่าจริงๆแล้วในตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ มันมีสารหลายชนิดมากๆปะปนกันอยู่ค่ะ ซึ่งสารแต่ละตัวเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราที่ไม่เหมือนกันนะคะ คือเอาจริงๆสารพวกนี้มีในช็อกโกแลตน้อยมากนะ เหมือนมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ซึ่งมันแทบจะไม่ส่งผลกับร่างกายเราเลย เพราะว่ามันมีอยู่ในปริมาณที่น้อยเกินไปค่ะ แต่พอทั้งหมดเนี่ยมันมารวมกันเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าส่วนผสมที่ลงตัวนะคะทำให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็สมองของเราทำให้เรามีความสุขเมื่อกินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสารพวกนี้เด่นๆทีละตัวกันดีกว่า คือมันมีหลายตัวนะ แต่เดี๋ยวจะยกขึ้นมาเฉพาะตัวเด่นๆว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายเราบ้างนะคะทำไมเรากินช็อกโกแลตแล้วถึงมีความสุขค่ะ สารตัวแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ที่มีอยู่ในช็อกโกแลตคือสารที่ชื่อว่าทริโอโบมีนนั่นเองค่ะ เรามาดูที่ศัพท์คำว่าทริโอโบมีนกันก่อนดีกว่า เห็นไหมไม่ได้มีแต่วิทย์นะ เราสามารถใช้วิทย์และศิลป์ในคลิปเดียวกันได้นะคะ คือคำว่าทริโอโบมีนเนี่ยนะคะ มาจากคำว่าทริโอโบมาค่ะ ซึ่งเป็นชื่อของต้นโกโก้ในภาษาพื้นเมืองของชาวมายานะคะ ทีนี้ถามว่าทริโอโบมาเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะคำว่าทริโอเนี่ยนะคะแปลว่า God ส่วนคำว่าโบมาแปลว่า drink ค่ะ ดังนั้นคำว่าทริโอโบมานะคะจึงแปลว่าเครื่องดื่มของพระเจ้าค่ะ เฮ้ย คือชาวมายาเนี่ยเชื่อว่าเครื่องดื่มที่ทำจากผลโกโก้เนี่ยนะคะ คือเครื่องดื่มที่พระเจ้าของเขาจะเลือกดื่มค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของชื่อสารทริโอโบมีนที่มีอยู่ในช็อกโกแลตนะคะ สารทริโอโบมีนตัวนี้เป็นสารที่ส่งผลกับร่างกายมนุษย์คล้ายๆกับคาเฟอีนค่ะ คือมันจะมีอยู่ในชากาแฟ แล้วก็ในผลของต้นโคลานะคะ ซึ่งผลของต้นโคลาเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาเอามาทำเป็นโคคาโคล่าเป็นเครื่องดื่มโคคาโคล่าในยุคแรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสูตรใหม่ทุกวันนี้ที่แบบใช้แต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรต่างๆค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยค่ะ สารตัวนี้ให้ผลคล้ายๆคาเฟอีนใช่ไหมคะ คือเวลาเรากินเข้าไปเราจะมีความแบบดีดขึ้นมานิดนึง คือกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าสารตัวนี้มันส่งผลกับร่างกายและสมองจริงๆ จนกระทั่งทำให้ในการแข่งกีฬาบางประเภทค่ะ สารตัวนี้โดนแบนเช่นเดียวกับคาเฟอีนเลยนะคะ เช่นในกีฬาแข่งม้าเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นนักกีฬาหรือไม่ได้อะไรที่แบบว่าพูดถึงเรื่องการโดนกระตุ้นอะไรนะ สารตัวนี้ก็ค่อนข้างดีกับร่างกายเลยนะคะ เพราะกินแล้วมันก็จะกระชุ่มกระชวยไง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สารตัวนี้ดีกับมนุษย์ แต่ว่าถ้าไปอยู่ในสัตว์เนี่ยบางทีมันก็จะแรงไปนิดนึงนะคะ คือดีดแรงไปว่านั้นเถอะ ดังนั้นนี่คือสารตัวที่ทำให้เราไม่สามารถเอาช็อกโกแลตให้น้องหมากินได้ค่ะ เพราะว่าถ้าสุนัขเนี่ยรับสารตัวนี้เข้าไปก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ ไปเราข้ามไปที่ตัวถัดไปดีกว่าค่ะ สารตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือสารที่ชื่อว่าอนันดาไมน์นั่นเองค่ะ อนันดาแม่หลายคนได้ยินคำว่าอนันดาคิดว่าจะเล่นมุกเกี่ยวกับพี่อนันดาใช่ไหมคะไม่ได้เล่นมุกค่ะเพราะว่าคำคำนี้เป็นคำเดียวกันจริงๆค่ะคำว่าอนันดามีเนี่ยนะคะมีรากศัพท์มาจากคำว่าอนันดาในภาษาสันสกฤตค่ะซึ่งแปลว่าความสุขนั่นเองแหมแค่ชื่อสารก็มีความสุขแล้วนะคะต่อไปนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะคะแต่สารอนันดาไมน์เนี่ยส่งผลต่อสมองของเราคล้ายๆกับสารชนิดหนึ่งค่ะชื่อว่าสาร THC นะคะซึ่งสารตัวนี้เราจะค้นพบในกัญชาค่ะอย่าเพิ่งตกใจคือแม้ว่ามันจะเป็นสารตัวเดียวกับกัญชาแต่ว่าสารอนันดาไมน์เนี่ยมันเป็นสารที่จริงๆแล้วมันพบในสมองของเราอยู่แล้วค่ะซึ่งปริมาณที่พบในช็อกโกแลตนะคะมันน้อยมากๆค่ะถึงขนาดที่ว่าถ้าเราจะกินแบบช็อกโกแลตจนกระทั่งเราเมาเหมือนแบบเราเสพกัญชาเนี่ยนะต้องกินช็อกโกแลตเยอะมากจนเราน่าจะเป็นโรคอื่นตายไปก่อนแล้วนะคะไม่น่าจะสามารถเสพช็อกโกแลตได้เยอะขนาดนั้นค่ะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะไม่มีอาการเมาช็อกโกแลตนะคะทุกคนมัวแต่พูดนะคะว่าเจอที่ไหนเหมือนกับสารอะไรแต่ว่าลืมบอกเลยค่ะว่าสารอนันดาไมน์เนี่ยช่วยอะไรเกี่ยวกับสมองเรานะคือสารตัวนี้นะคะมันจะส่งผลกับสมองของเราค่ะช่วยลดอาการตื่นเต้นหวาดวิตกกังวลอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในช็อกโกแลตเนี่ยมีสารตัวนี้น้อยมากๆจนอาจจะไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นค่ะ มาจากไหนเนี่ย สารตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะคะก็คือ PEA นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อเต็มมันยาวมากดังนั้นวิวจะปล่อยเบอร์แล้วก็ขึ้นเป็นข้อความมาตรงนี้แล้วกันนะคะซึ่งสารตัวนี้นะคะเป็นสารตัวเดียวกับที่ปล่อยออกมาในสมองเราเวลาที่เรามีความรักค่ะและในอาหารต่างๆทั้งหมดเลยนะคะอาหารที่เราพบสารตัวนี้มากที่สุดก็คือในช็อกโกแลตนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็กินมันเข้าไปแล้วมันก็ไปที่กระเพาะไม่ได้ไปที่สมองดังนั้นมันก็ย่อยทิ้งไปหมดแล้วค่ะส่วนมากนะคะและสารตัวสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือสารที่สำคัญที่สุดแล้วก็ส่งผลกับร่างกายเราที่สุดเลยค่ะสารตัวนี้ก็คือน้ำตาลนั่นเองนะคะ
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อันนี้อาจจะไม่ใช่ส่วนผสมของตัวช็อกโกแลตหรือผงโกโก้โดยตรงนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าช็อกโกแลตบาร์หรือช็อกโกแลตอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากก็ผสมน้ำตาลกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนมหรือว่าดาร์กช็อกโกแลตก็ตามนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนี่นะคะ เวลาร่างกายเราได้รับรสหวานอะไรก็ตามค่ะต่อมรับรสที่ลิ้นของเราเนี่ยนะคะ ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองทันทีทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะ รับรู้ว่าอ๋อกินรสหวานเข้าไปแล้วจ้า แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้รับรสหวานเข้าไปเนี่ยพอสมองรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือของหวานนี่คือของหวาน สมองของเราเนี่ยนะคะจะสั่งการทันทีเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยนี่คือการให้รางวัลกับชีวิตเฮ้ยนี่มันคือความสุขการได้กินของหวานคือความสุข อันนี้ไม่ได้พูดเอง อันนี้คือสมองมันสั่งการแบบนี้จริงๆ มันเป็นกลไกในสมองเรานะคะว่าของหวานเท่ากับความสุข ซึ่งสารที่หลั่งออกมาแล้วมีชื่อเสียงที่สุดเวลาเราได้กินของหวานก็คือสารที่ชื่อว่าโดปามีนนั่นเองค่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะ คือวิวเคยไปอ่านงานวิจัยตัวหนึ่งของมหาวิทยาลัยเยลส์นะคะ แล้วในนั้นเนี่ยเขาเขียนถึงเรื่องการกินของหวานไว้ว่ามันเป็นกลไกของร่างกายเรานี่แหละ ซึ่งมันลงลึกไปถึงระดับยีนเลยนะว่าแบบในสมัยโบราณก่อนนู้นสมัยแบบว่าเรายังไล่ล่าหาเก็บอยู่ยุคหินอะไรทำนองนี้นะคะ ของที่หายากมากๆคืออะไร คือสิ่งที่เป็นไขมันกับของหวานค่ะ ซึ่ง2อย่างนี้เป็นแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่นึกสภาพในสมัยที่เรายังไล่ล่าหาเก็บในสมัยที่เรายังไม่สามารถหาอาหารกินได้ครบ3มื้อวันๆเอาวันนี้ล่าแมงมอสได้ก็แล่แมงมอสเอามาเผากิน หรือว่าวันๆเอาวันนี้เก็บผลไม้ได้ก็เอามากินทำนองนี้นะคะ วันไหนที่เราไปหาเจออะไรที่เป็นไขมันกับของหวานเนี่ยมันเป็นพลังงานที่แบบยิ่งใหญ่ไงดังนั้นมันเหมือนมันเป็นพลังงานที่เราสามารถเก็บไว้ได้ เป็นพลังงานที่เรากินเข้าไปทีเดียวแล้วเราอยู่ได้ยาวนานกว่าการกินของอย่างอื่น เช่นแป้งหรืออะไรเป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะ สมองของคนเราเนี่ยก็เลยจะจำเอาไว้ว่าเฮ้ยการได้กินไขมันหรือการได้กินของหวานเนี่ยคือรางวัลแห่งชีวิตคืออะไรที่แบบเราเจอเราจะต้องกินเราจะต้องอยากกินรู้สึกว่าอะไรมันๆหวานๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบร่างกายจะต้องการตลอดเวลานะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ฝังลึกอยู่ในยีนของเรามาตั้งแต่สมัยยุคหินจนมาถึงยุคปัจจุบันนี่แหละค่ะ คือเรายังไม่วิวัฒนาการหลุดพ้นจากสิ่งที่ฝังอยู่ในยีนว่างั้นเถอะค่ะ ดังนั้นนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ทุกครั้งที่เราเห็นของหวานเห็นน้ำตาลหรือเห็นอะไรที่แบบมันๆหวานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบโอ้สิ่งนี้ฉันต้องกินเดี๋ยวนี้นี่คือความสุขของฉันนี่คือรางวัลแห่งชีวิตถ้าฉันได้กินอันนี้ฉันจะมีความสุขนี่แหละค่ะมันลงลึกไปถึงระดับยีนของเราเลยทีเดียวนะคะและทั้งหมดนี้ที่วิวเล่าไปนะคะก็เป็นตัวอย่างสารที่เราจะสามารถพบได้ในช็อกโกแลตค่ะเห็นไหมว่ามันเกี่ยวพันกับความสุขสุดๆเลยนะซึ่งเอาจริงๆพวกนี้ก็เจออย่างละนิดอย่างละหน่อยเมื่อรวมกันออกมาก็ไม่ได้แรงหรอกค่ะสำหรับร่างกายมนุษย์แต่ว่าด้วยส่วนผสมที่ลงตัวอะไรต่างๆแล้วก็ประกอบกับน้ำตาลเข้าไปก็ทำให้ทุกครั้งที่เราได้กินช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รางวัลกับชีวิตเรามีความสุขแถมไปประกอบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือไปประกอบกับความทรงจำของเรานั่นเองที่เราแบบว่าโดนฝังหัวมาว่าช็อกโกแลตเท่ากับความสุขช็อกโกแลตเท่ากับความสุขทำให้ทุกครั้งนะคะที่เราได้กินช็อกโกแลตสมองเราก็จะสั่งการทันทีว่าโอ้นี่คือช็อกโกแลตนี่คือรางวัลแห่งชีวิตเรากินเข้าไปแล้วเราจะต้องมีความสุขแน่นอนนึกภาพเราเตรียมพร้อมจะมีความสุขแล้วเพราะเราจะกินช็อกโกแลตแล้วสมองเราดันไปเจอสารต่างๆที่วิวพูดไปนิดๆหน่อยๆกระตุ้นอีกจึ้งหนึ่งอ๋อเท่านั้นแหละมีความสุขทันทีค่ะดังนั้นนะคะสำหรับมนุษย์การกินช็อกโกแลตก็เลยเท่ากับความสุขแล้วก็เท่ากับการพักผ่อนรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะฟังแบบนี้แล้วนะคะถ้าใครกำลังมีปัญหาชีวิตอะไรเครียดๆมีอะไรแก้ไม่ตกอยู่เนี่ยน่าจะลองเดินไปหาช็อกโกแลตมากินสักแท่งหนึ่งดูนะคะพูดแบบนี้แล้วนะคะวิวก็แทบอยากจะหยิบKitKat ขึ้นมาแทะหน้ากล้องเลยนะพูดอะไรวิดๆเครียดไปเยอะพอสมควรนะคะ คือกินช็อกโกแลตเข้าไปเนี่ยนะคะ ปัญหาต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้หายไปหรอกปัญหามันก็อยู่ที่เดิมตรงนั้นของมันนี่แหละค่ะ แต่ว่าการกินช็อกโกแลตเนี่ยมันเป็นการทำให้สมองของเราได้พักผ่อนใช่ไหมคะทำให้สมองของเราแจ่มใสทำให้สมองของเราพร้อมที่จะลุกกลับมาแล้วก็สู้กับปัญหาต่างๆ ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาหาทางแก้ไม่ออกเครียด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 อยู่กับตัวเองอยู่นะคะ ลองหาช็อกโกแลตขึ้นมากินสักคำหนึ่งค่ะ แล้วเราอาจจะได้รู้ว่าเฮ้ยปัญหาจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด คือปัญหามันมีแหละ แต่ปัญหามีทางออกเสมอค่ะ แค่สมองเราเนี่ยเตรียมตัวพร้อมหรือยังที่จะแก้ปัญหานั้นค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆนะ ถ้าใครเป็นติ่งแฮร์รี่นี่ก็น่าจะรู้นะว่าช็อกโกแลตเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสุขยังไงใช่ไหมเพราะว่าในเรื่องแฮร์รี่เวลาที่เราพูดถึงผู้คุมวิญญาณเนี่ยนะคะ มันเป็นตัวแทนของความเหงาเศร้าซึม ตัวแทนของปัญหาที่แก้ไม่ตก ตัวแทนของแบบว่าอาการซึมเศร้าอะว่างั้นเถอะรวบรวมความเครียดความทรงจำที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมารวมกันอยู่ที่ตัวตัวเดียวใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเวลาเราสู้กับผู้คุมวิญญาณเราสู้ยังไง หลังจากที่สู้กับด้วยความสุขสู้ด้วยอะไรต่างๆ แล้ว การที่เราจะฟื้นฟูชีวิตตัวเองขึ้นมาให้กลับมามีความสุขอีกครั้งหลังจากที่สู้กับผู้คุมวิญญาณเขาก็สู้ด้วยการที่ให้กินช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่แหละค่ะช็อกโกแลตเกี่ยวข้องกับความสุขจริงๆเนาะก็ยังโยงเข้าไปกับแฮร์รี่ได้ด้วยความติ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ